สวัสดีครับกลับมาพบกับ Muaythai superstar กันอีกครั้งนะครับในวันนี้นะครับจะขอเกาะติดกับศึก ONE ลุมพินีอีกครั้งนะฮะ โดยศึก ONE ลุมพินีจะเริ่มวันที่ 20 มกราคมปีหน้าแล้วนะครับแล้วก็น่าจะเกิดการสั่นสะเทือนมีแรงกระเพื่อมไปทั้งวงการมวยไทยเลยโดยจากการแถลงข่าวไปเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะฮะส่วนใหญ่แล้วทุกสื่อจะเน้นโฟกัสพาดหัวข่าวไปที่ ONE Championship นะครับจะจ่ายค่าตัวให้กับนักมวยไฟต์เดียวถึง 10 ล้านบาทนะฮะโดยภายใน 1-2 ปีนี้นะครับคุณชาตรีเปิดเผยว่ามีการวางแนวทางไว้แล้วล่ะก็ขึ้นอยู่ที่ว่านักมวยจะทำได้หรือไม่นะครับจะมี First Fighter First Champion ที่จะได้ 10 ล้านบาทเป็นคนไทยนะ พอได้ยินคำว่าค่าตัวไฟต์เดียว 10 ล้านจากคุณชาตรีนะครับประโยคชวนขนลุกดังกล่าวนี้ก็เลยกลบคำคมกลบวาทศิลป์แนวคิดคำอื่นๆที่อยู่ในงานแถลงข่าวจากคุณชาตรีไปหมดเลยนะฮะ วันนี้ผมก็ขอดึงคำเหล่านั้นออกมานะครับมาวิเคราะห์ประโยคคำพูดอื่นๆของคุณชาตรีที่ในงานแถลงข่าวนะฮะซึ่งก็จะขอคัดมาดังนี้นะฮะโดยเรื่องค่าตัวนักมวยระดับแชมป์ที่สุดยอดที่จะได้ไฟต์เดียว 10 ล้านบาทนั้นผมจะขอยกยอดไปวิเคราะห์ในคลิปถัดไปนะครับ มาดูประโยคอื่นๆกันก่อนนะครับที่ว่าคุณชาตรีพูดในงานแถลงข่าวนะครับคุณชาตรีพูดไทยอาจจะไม่แข็งแรงเท่าไหร่นะฮะการเรียบเรียงประโยคอาจจะไม่ตรงภาษาไทยบ้างนะครับแต่ก็ฟังเข้าใจแล้วก็รู้ในความหมายนั้นๆนะฮะมาถึงก็เน้นความยิ่งใหญ่ของ ONE Championship ก่อนเลยนะครับว่า ONE Championship แล้วก็ ONE ลุมพินีนะครับจะถ่ายทอดสดไปกว่า 150 ประเทศทั่วโลกนะฮะแต่ทว่าล่าสุดเลยนะครับใน Facebook คุณชาตรีครับโพสต์เมื่อวันที่ 12 ธันวาคมที่ผ่านมานี่เองนะฮะไม่กี่วันนี่เองปีหน้าจะกลายเป็น 179 ประเทศแล้วนะครับซึ่งเรียกได้ว่าเยอะมากๆนะฮะถ้า ONE ลุมพินีถ่ายทอดสดได้ตามประเทศจำนวนที่เยอะขนาดนี้ก็เรียกได้ว่าสุดยอดไปเลย ONE ลุมพินีให้เงินมากที่สุดในไทยซึ่งประโยคนี้นะครับเป็นการยืนยันอย่างแน่นอนนะครับว่าค่าตัวของนักมวยที่เข้าร่วมศึก ONE ลุมพินีนั้นจะได้อย่างเยอะนะฮะเยอะมากกว่าที่อื่นในรายการอื่นๆที่เมืองไทยนะฮะซึ่งถ้าตัวเลขของแต่ละคนที่เข้าร่วม ONE ลุมพินีครับเดี๋ยวคิดว่าเดี๋ยวน่าจะมีข่าวจากค่ายมวยหรือว่านักมวยเองนะครับน่าจะมีการเปิดเผยมาตาม Facebook หรือสื่อโซเชียลต่างๆนะฮะซึ่งแน่นอนครับค่าตัวก็ตามเกรดฝีมือดีกรีของแต่ละคนนะครับโดยในบางเว็บไซต์หรือว่าเพจต่างๆนะครับมีระบุไปถึงขนาดที่ว่า ONE ลุมพินีสามารถให้ได้มากกว่าที่อื่นถึง 30-50% นะฮะ จะทำ the best production the best สำหรับนักกีฬา the best สำหรับทุกๆอย่าง ในส่วนนี้นะครับผมมองว่ามวยไทยแล้วก็ประเทศไทยเรานะครับมีโอกาสที่ดีมากๆนะครับ เพราะถ้ามองไปที่ Kickboxing MMA หรือว่า Submission Grappling แล้วเนี่ย กีฬา 3 ประเภทนี้มีโครงสร้างการจัดการมีค่าตัวนักกีฬามีเพดานค่าเหนื่อยมีเงินรางวัลตามความเหมาะสมอยู่แล้วนะครับแต่สำหรับมวยไทยนะครับถ้ามองมาที่ในประเทศไทยของเรานะฮะการที่คุณชาตรีร่วมงานกับเวทีลุมพินีนะครับเพื่อจะเป็นการได้สังคายนาอะไรเดิมๆที่มันคลุมเครือไม่เป็นธรรมนะครับให้เกิดสิ่งใหม่ๆตอบแทนไปยังนักมวยได้สูงสุดนะฮะภายใต้มุมมองแล้วก็วิธีการจัดการของเขานะครับเรามารอดู The Best Production ใน ONE ลุมพินีกันนะครับว่าสุดท้ายแล้วเราจะได้ The Best นักกีฬาออกมาอย่างที่ใจคุณชาตรีปรารถนาหรือเปล่า นักมวยของเราไม่มีโอกาสหนีความจนเป็นแชมป์ลุมพินีราชดำเนินแต่เลิกชกกลับมาเป็นคนจนอีกทีผมอยากเปลี่ยนสิ่งเหล่านี้อย่างจริงใจ ประโยคคำพูดนี้นะครับก็ไม่ต้องบรรยายอะไรเพิ่มเลยนะครับผมคิดว่าทุกคนคงเข้าใจดีอยู่แล้วนะครับว่านักมวยไทยในประเทศไทยของเรานะฮะส่วนใหญ่เป็นแบบที่คุณชาตรีพูดจริงใช่ไหมนะครับทุกคนก็น่าจะรู้กันอยู่นะ ถ้า you the best of the best ในประเทศเรา you the best of the best ทั่วโลกผมจะจ่ายมากที่สุดทั่วโลก 100% การันตีตอนวันขึ้นประเทศเราขึ้นด้วยกันแล้วนักมวยเราขึ้นด้วยกันผมจะให้เงินเราขึ้นด้วยกันทุกคนด้วยกัน we are one ประโยคนี้ทั้งยวงนะครับไม่เกินฝันแน่นอนนะครับเพราะว่าบรรดานักมวยระดับแชมป์ใน ONE Championship นะฮะ เขาได้จุดนี้กันไปทั่วหน้าแล้วนะครับอย่างรถถังหรือว่าซุปเปอร์บอลแล้วก็คนอื่นๆน่ะ ที่ปัจจุบันค่าตัวต่อไฟต์นี่หลักล้านบาทนะฮะซึ่งนักมวยเหล่านี้ก็จะไปต่อไม่รอแล้วนะเป้าหมายต่อไปก็คือจะไปที่10 ล้านนะฮะ การสร้างฮีโร่แบบจริงใจคือต้องจ่ายเงินแบบจริงใจโอ้โหประโยคนี้ถือว่าดีมากนะครับคำว่าเงินการจ่ายเงินนะครับถูกพูดอย่างชัดเจนทุกครั้งในด้านตัวเลขนะฮะและก็จากนักมวยที่ให้สัมภาษณ์ตามสื่อตามช่องตามคลิปต่างๆนะครับว่าพวกเขาได้ค่าตัวเริ่มตั้งแต่กี่แสนจนมาถึงปัจจุบันกี่ล้านนะครับผมก็ดีใจไปด้วยนะฮะแชมเปี้ยนที่เป็นฮีโร่ในด้านกีฬานะครับพวกเขาได้สิ่งที่สมควรจะได้นะฮะหลายคนจะช่วยกันอันนี้คือคอนเซปต์ของ VR1 ถ้าเกิดเราร่วมมือกันทุกคนพี่น้องกันเราช่วยกันเรามีโอกาสทำให้ประเทศเราโชว์ทั่วโลกประเทศเราสุดยอดขนาดไหนแต่เราต้องจริงใจอันนี้ก็เป็นการกล่าวถึงในวันลุมพินีนะครับที่เป็นการร่วมมือกันของหลายๆภาคส่วนนะครับทาง ONE Championship สนามมวยลุมพินีทางเทโลของคุณไบรอันนะฮะแล้วก็หน่วยงานรัฐบาลนะครับแล้วก็ช่องเจ็ดสีนะฮะโดยแต่ละท่านที่มาออกรายการแล้วก็ให้สัมภาษณ์นะครับ ผมสัมผัสได้ถึงความจริงใจนะครับในการอยากจะมาร่วมกันทำนะฮะหลายๆคนนี่ก็คือคนกีฬานะครับเกี่ยวข้องกับด้านกีฬาโดยตรงเลยแล้วก็หลายๆท่านก็เป็นแฟนมวยแล้วก็เป็นคนดูมวยด้วยนะฮะทุกอย่างมันก็เลยดูเกื้อหนุนกันไปหมดอะ และสุดท้ายนี้นะครับอันนี้อาจจะยาวหน่อยนะครับแถมบางช่วงนะครับมีเสียงสะอื้นนิดๆด้วยนะครับสำหรับคุณชาตรีในขณะที่เขาพูดนะฮะ น้องโอตอนเขาเลิกเสร็จชกเสร็จ7 ปีก่อนเขาเป็นคนจนเขาเป็นนักมวยไทยอันดับ3ในประวัติศาสตร์มวยไทยแต่คือแบบเขายังจนทำไมได้เงินเท่าไหร่แล้วผมตั้งใจมากทำไมแค่บัวขาวหรือแสนชัยที่ได้เงินไม่ค่อยมากด้วยคือแบบทำไมเป็นแชมป์สุดยอดจริงๆขนาดนี้ยังจนมาสิงคโปร์แล้วไม่มีเงินอะไรเลยมันไม่ใช่เขาเป็นคนเปลืองเงินนะเขาไม่ได้เงินเพราะว่าประวัติศาสตร์ที่มวยไทยคือแบบพูดไม่อยากพูดถูกใครแบบนักมวยสำหรับผมในวันเขาเป็นพี่น้องของผมผมไม่ใช่เป็นบอสเขาผมเคยชกเวทีด้วยโปรโมเตอร์ที่เมืองไทยใครเคยชกจริงๆใครเคยทำมวยไทย38 ปีเหมือนผมผมมีน้ำใจเยอะสำหรับนักมวยไทยของเราจริงใจมากคือแบบเขาไม่ต้องห่วงอนาคตเขาเพราะผมจะดูแล ประโยคยาวนี้ทั้งหมดนะครับก็เป็นตัวอย่างที่เล่าถึงน้องโอนะครับว่าคุณชาตรีอยากจะให้คุณภาพชีวิตของนักมวยดีขึ้นแบบนั้นนะฮะได้รายได้ที่เหมาะสมกับความเป็นแชมเปี้ยนจริงๆคำว่านักมวยสำหรับผมใน ONE เขาเป็นพี่น้องผม ผมไม่ใช่เป็นบอสเขาคำนี้คนที่จะทราบว่าจริงหรือไม่จริงที่สุดนะครับก็น่าจะเป็นนักมวยที่ได้ร่วมงานกับคุณชาตรีนะครับรวมถึงการเป็นเทรนเนอร์ที่ EVO ด้วยนะฮะแล้วก็นักมวยที่ขึ้นชกในศึก ONE Championship แต่สำหรับเราๆท่านๆนะครับที่ไม่ได้เป็นนักมวยนะครับที่ไม่ได้ร่วมงานด้วยนะครับก็จะพอทราบคำตอบนะครับว่าจริงไหมก็ดูจากสีหน้าแววตาของนักมวยที่ได้ร่วมงานกับ ONE Championship นะฮะ แล้วก็ดูชีวิตความเป็นอยู่ที่เปลี่ยนไปของพวกเขานะครับ ก็ถ้าใครอยากจะฟังเสียงคุณชาตรีจริงๆนะครับก็ไปดูคลิปย้อนหลังตัวเต็มกันได้นะฮะ ชื่อคลิปงานแถลงข่าวเปิดตัวรายการ ONE ลุมพินีช่อง 7 นะฮะช่อง YouTube เทโลดิจิตอลนะครับสำหรับวันนี้แอดมินก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับและพบกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับสวัสดีครับ